เรียบร้อยนะครับแบ่งปันกันคนละนิดละหน่อยนะครับเพื่อเป็นทิพยมงคลนะครับเหมือนที่คุณพ่อเสถียรได้พากล่าวคำถวายแล้วนาเครื่องถวายแล้วนะครับเป็น ทิพยมงคลอันประเสริฐนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคนนะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็น ผลไม้มงคล
ค่ะ
ขนมมงคล นะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะขออนุญาตว่าอาจจะได้เปิดให้กับ สาธุชนนะครับคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายรวมไปถึงนะครับผู้บริหาร ท้องถิ่นท้องที่ได้ขึ้นสักการะบูชา
สวัสดีครับ
นะครับในวันที่ยี่สิบเก้าสามค่ำนะครับเดือนหกในวันนี้นะครับอ่า
โอ้ขอบคุณครับ ก็ บรรยากาศอบอุ่นครับอยู่ที่
ค่อยๆขยับเนาะนะครับค่อยๆขยับ
บ้านดวนใหญ่ครับวันนี้ นั่งล่ำพอๆแม่เพื่อมีแต่พวกงามๆเลยครับวันนี้
แบ่งปันกันคนละนิดละหน่อยนะครับแบ่งปันกันคนละนิดละหน่อยนะครับอ่า
ครับ <laughs> สวัสดีครับน้องแม็ก
คนละชิ้นสองชิ้นนะครับคนละชิ้นสองชิ้น นะครับเพื่อเป็นทิพย์พระมงคลนะครับนะถ้าหลายๆชิ้นไปเดี๋ยวเบาหวานถามหานะครับ <laughs> นะถ้าหลายๆชิ้นนี่เบาหวานถามหานะครับของหวานนี่
โอ้สุดยอดเลยครับ
นะครับ
สวยมากเลยครับพ่อ
ถ้านิดๆหน่อยๆนะครับเป็นทิพย์พระมงคล
ครับ
นะครับอ่า
ของแต่กัน โอ้ได้กระเทียมด้วยเลย นี่ครับเป็นการแบ่งปันเครื่องบวงสรวง
เดี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ทุกฝ่ายเลยนะครับท้องถิ่นท้องที่นะครับในวันนี้นะครับที่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในวันนี้เดี๋ยวนักแสดงอยู่นิดนึงนะครับนักแสดงเราถ่ายรูปร่วมกันนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับนักแสดงนะครับทุกคนเลยนะครับนักแสดงเนาะได้ได้ถ่ายรูปร่วมกัน
เสียบครับ นั่งลำครับ เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับวันนี้
นะครับ
มีแต่ผู้งามๆเลยครับวันนี้จำไม่ได้เลย
นะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีการ
ครับ
เปิดตลาดลานวัฒนธรรมนะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับได้ เข้าชมนะครับการจัดแสดงสินค้านะครับภายในวัดนะครับในนั้นก็จะมีการเสวนานะครับการเสวนา เล่าเรื่องนะครับท่านพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนของเรา
ครับ ตุ้มหูสวยอะไร
นะครับจากนั้นจะมีการแข่งขัน
มันเป็นของผู้หญิง
ตำส้มตำลีลา
เออ แต่ใส่มันก็เท่ดีนะ
เดี๋ยว
นะครับตำส้มตำลีลานะครับได้หลายทีมด้วยกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปแลกกับ costume
นะครับหลายทีมด้วยกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรา
ก็เพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะครับในวัดนั้นมีกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับในช่วงตอนเย็นนะตอนเย็นจะมีแสงสีเสียงนะครับใน
ถ่ายวิดีโออยู่
งานรำลึกท่านพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านปู่ย่าตายายนะครับญาติสนิทมิตรสหายบ้านใกล้เรือนเคียงคนทุกท่านเลยนะครับมาเรียงร้อยพร้อมกันนะครับสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับก็เวลาเริ่มต้นก็ประมาณ
โอเคครับพี่ สวัสดีครับ
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านนะครับได้พร้อมเพรียงกัน